สวัสดีครับวันนี้ก็มารับชมพระงั่งพิมพ์เล็กอยุธยานะครับเป็นพิมพ์เศียรโล้นนะครับ วันนี้นะฮะ วันนี้ก็มาดูความสวยงดงามเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้พระมาใหม่หนึ่งตนนะครับวันนี้ก็ คัดมาเลยนะครับพิมพ์นี้นะครับ เราเน้นตามพิมพ์นะฮะ ซื้อพิมพ์มาแบบถูกต้องเราก็สบายใจนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ซื้อแบบว่า ไปซื้อองค์นู้นองค์นี้มานะครับเรามีต้นแบบเราก็ซื้อตามต้นแบบพระแท้ของเรานะครับจะได้ไม่เจ็บมือนะครับคุณผู้ชมนะครับ นี่นะครับจุดตำหนิก็อยู่ที่เดิมนะฮะอีกหนึ่งตนนะครับเห็นไหมครับเม็ดใหญ่หน่อยนะครับคุณผู้ชมจะชี้ให้ดูนะฮะ แล้วก็ อยู่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับเม็ดเล็กๆนี่ฮะอยู่ซอกแขนนะครับเป็นวงกลมนะครับ แต่ตรงนี้ก็ต้องมีนะครับ นี่องค์ครูนะฮะเห็นไหมฮะ สภาพนี้ก็ผ่านสงครามมาเยอะนะครับ แต่ก็ สวยงดงามนะครับคุณผู้ชมทั้ง3ตนนะครับ มาดูจุดตำหนิกันก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นไงบ้างครับเห็นไหมครับจุดตำหนินะครับจำได้ไหมฮะ ที่เคยอธิบายไปนะฮะนี่นะครับ เม็ดใหญ่ๆเลยนะครับเม็ดนี้โอ้โห ยังโหดเลยนะครับ เม็ดนี้นะฮะ เห็นไหมครับเดี๋ยวก็จะนะฮะ เม็ดนี้จะอยู่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมนี่นะครับ แต่เม็ดนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ สภาพผิวตรงนี้ก็เป็นเนื้อที่ผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้เนื้อก็ยังไม่เปิดนะครับยังสภาพสวยนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมานะครับเนื้อก็เลยยังไม่เปิดนะครับ ตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับคุณผู้ชมตรงนี้นะครับ บางก็มีเพื่อนๆ ถามเข้ามาเช่าอยู่พอสมควรนะครับตัวนี้นะฮะ แต่ก็ ยังนะครับยัง ไม่ได้ถูกปล่อยออกไปนะฮะคุณผู้ชม นะครับ ก็ยังชอบอยู่นะครับ ยังไงรู้ไหมครับ เพราะว่าองค์นี้นะครับ แก่ทองเหลืองนะครับเห็นไหมครับ จะแก่ทองเหลืองคล้ายๆออกทองคำนะฮะนิดนึงนะครับเป็นออกทองบวบๆนะฮะเขาเรียกกันนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับเห็นไหมครับ เอกลักษณ์นี้ต้องอยู่ครบนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้นะฮะคุณต้องจำด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ พิมพ์หัวโลนนะครับ นะครับแล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับจะต้องมีนะครับจะต้องมีบางตนก็อาจจะไม่มีก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า บางตนนี้ก็อาจจะเกิดความผิดพลาดจากการเทหล่อมาอย่างนี้นะครับบางตนก็อาจจะไม่มีอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับ วันนี้ก็มาดูเนื้อดินกันบ้างนะครับ นะฮะเนื้อดินนะครับ เดี๋ยวต้องซูมนะฮะตัวนี้นะครับ นี่นะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะฮะ นะครับผมจะอธิบายนะฮะเนื้อดินก่อนนะครับ ที่ชอบก็คุณผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมครับนี่นะฮะ เม็ดที่อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นะครับนี่นะครับ ออกคล้ายๆพลอยอย่างนี้นะครับ ตัวนี้บางตนก็จะเนื้อดินแดงกว่านี้นะครับคุณผู้ชม เนื้อดินเขานี่ก็แดงมากนะครับ แต่การหล่อของพระงั่งนะครับจะหล่อบางแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่คือหล่อแบบตามแบบนะครับเห็นไหมครับหล่อบางนะครับคุณผู้ชม จะไม่หนานะครับจะไม่มีรอยตะไบเห็นไหมครับเห็นไหมครับ สึกแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับก็รับเช่าไว้นะครับคุณผู้ชม นะครับต้องหล่อบางแบบนี้ทุกตนนะครับ มีบางตนก็อาจจะยุคอยู่ยุคปลายๆอย่างนี้ก็ใหญ่นิดนึงนะครับเดี๋ยวจะให้ชมนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ให้ชมนะครับ แป๊บนึงนะครับดูไปก่อนนะครับ นี่นะครับ รอนานะครับรอนา นะฮะ เห็นไหมครับ เห็นเนื้อดินเขาไหมครับ นะฮะเห็นไหมครับ เนื้อดินจะออกประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ครบนะครับเห็นไหมครับ หล่อหนาเป็นพิเศษนะครับองค์นี้นะครับ นะ การเทเขาอาจจะ ไอ้นี่นิดนึงนะครับแต่ว่าเป็นพระแท้นะครับคุณผู้ชม นะครับ บางคนก็อาจจะว่าเก๊ได้นะครับต้องดูให้ดีนะครับตรงนี้นะครับ ต้องเชี่ยวชาญสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมไม่งั้น ปลอมเลยนะครับ เนื้อดินเขาต้องเป็นแบบนี้นะครับพระงั่งนะครับ คล้ายๆแบบนี้นะครับ มาต่อกันนะครับต่อ นะครับ ถึงไหนแล้วนะครับ มาดูตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ตัวนี้จะเป็นเนื้อที่เปิดผ่านการใช้งานมานะครับ ตัวนี้ก็ สภาพยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมานะครับ หรืออาจจะใช้มานิดหน่อยดูตรงศีรษะนะฮะเห็นไหมครับ จะมีถลอกนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ถลอกแบบนั้นนะครับ คราบจากตรงนี้นะครับเขาเรียกคราบขี้เบ้านะฮะเหมือนพวก ไอ้นี่นะครับ ก็จะเปิดนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานอะไรมาเลยนะครับ คุณผู้ชม บางทีเขาก็ ส่วนมากนะครับ ถ้าเนื้อ ตรงท้ายไม่เปิดนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ก็ไม่ มันจะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ฐานปิดเป็น ทองเหลืองอยู่นะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ครับ เนื้อยังไม่เปิดนะครับ ตรงฐานไม่เปิดนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ แต่ก็ไม่ต้องแกะนะครับ เพราะว่าอนุรักษ์นะครับ ศิลปะของอยุธยานะครับ คุณผู้ชม ชอบนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ บางทีก็มีพี่ๆมาขอแบ่งปันไปก็ พอมีอยู่ บ้างนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ายังไม่เปิดก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ การเทโลหะเห็นไหมครับ จะบางนะฮะ บางหมดนะครับ ขั้นตอนนะครับ ความสวยนี่ก็ ยกให้นะครับ 3 ตัวนี้นะฮะ ถ้าแข่งขันกันนะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขอขยับกล้องนิดนึงนะครับ ถ้าแข่งขันกันนะครับ ตัวนี้อันดับที่1นะครับที่มาใหม่นะครับคุณผู้ชม อันดับที่2นะครับ อันดับที่3นะครับ ครับ ความสวยงามนะครับ เห็นไหมครับ ครบนะครับ ครบนะครับ ตัวนี้ก็ผ่านศึกมาเยอะนะครับ คุณผู้ชม <laughs> แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เพราะว่าเก่าแท้นะครับ นี่ก็เก่าแท้นะครับ แบบว่าตัวนี้เหมือนว่าสภาพเก็บนะครับ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานอะไรมาเลยนะครับ คุณผู้ชม ตัวนี้ก็ ยังไม่ได้ผ่านเลยนะครับ แต่ว่าก็ ถือว่ายังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ที่แบบออกเด่นๆหน่อยนะครับ องค์นี้เลยนะครับ ตอนนี้พี่มาใหม่นะครับ ไม่ใช่อวยนะฮะ ไม่ได้อวยกันนะฮะ <laughs> ความสวยนี่ก็ ว่ากันเป็นองค์ๆไปนะครับ บางทีนะฮะส่วนตรงนี้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกนิดนึงนะครับ ดูแก้มนะฮะเห็นไหมครับเห็นตรงแก้มไหมครับ ส่วนฝั่งนี้เหมือนจะบล็อก อาจจะเกิดอะไรสักอย่างนึงครับมีปัญหาได้นะครับในบล็อกนะฮะเห็นไหมครับ ดูนะฮะ จะเป็นหมดนะครับเห็นไหมครับหน้าตาอาจจะทางนี้อาจจะ เอียงๆนิดนึงนะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ หน้าตาองค์นี้ พิมพ์นี้เอียงๆนิดนึงนะครับเป็นพิมพ์เศียรโล้นอยุธยาพิมพ์เล็กนะครับคุณผู้ชม จำให้แม่นนะครับเวลา ซื้อนี่ก็ ต้องซื้อของแท้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า พกพาไปไหนก็จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคุณผู้ชม นะครับ เพราะพระมีประวัติโชคโชนนะครับประวัตินี้ ดังเมตตาอยู่ยงคงกระพันนี้มาครบเลยนะครับ นะคะ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม